กินข้าวเลยเด้
เออกินข้าว
โอ้ยเนาะ
โอ้
อ๋อ
ย ควง
คือในนั้นนะ
เออ
เมียห้องกินข้าวไป
มีห้องข่าวทื่นไปนั่นเลยบอกว่าเถิด
เมียห้องกินข้าว
เห็นแบบนี้เห็นแบบนี้สภาพแบบนี้
ตัวเมีย
เบิดความบรรยายพี่น้อง
อืม
อืม
แล้วน้ำตาจะออกแล้วแบบ
น้ำตานั่นเลยข่อยแบบนี้ฮะ ให้บาโอไทยเอากล้องข่อยกับพ่อเนาะโบเนาะ
อ่ะ
ข่อยบ่ปากข่อย
เนี่ยบาโอจะเห็นสภาพเป็น
สลดใจแท้
อ่ะ พี่น้องเอ้ย
อ่ะ เราลิสิถ่ายต่อบ่ได้แล้วเด้อ เราลิสิไปรีแล้ว
เข้าใจป่ะ
สบายบ่เถิด
เศร้าแห้งข่อยมาเห็นแบบนี้ฮะมาเห็นสบายแล้วใจข่อย ป้าแต๋วต้องถามป้าแต๋วเลยฮะเป็นจะได้ป้าแต๋วสบายดี
สบายดี
โดย
อ่าที่เธอ
เว้าเนาะ
ว้าวนี่เขาแท้จะได้
ครับผม
พายุถล่ม ถล่มข้าวเดียว เนาะลุงเนาะ พายุถล่มถล่มข้าวเดียวใจเห็นยังลุงนะตีเช่นบ่ ตีเช่นบ่ ตีเช่นบ่
เช่น
เออ
เช่นตื่มอยู่มันคือเชียงห่างๆเนาะ ตัวนี้
บ่ห่างแล้วตัวนี้เจ้าก็ใส่
ฮะ ใช่ครับ
ตีนมันได้ใช่เจ้าใช้เช่นอีกบ่
หึ
ดูพอแล้วใช้อีกเส้นหนึ่งบ่ตีนมัน
เอาไม่แป้นให้หน่อยครับ
เออได้ได้คือกัน ได้คือกัน นี่ นี่ละพี่น้องเนาะ พายุถล่ม ก็พอลุงละเทพื้นกว้างอยู่ไหนนี่เนาะพอลุง
โอ้ยกว้าง
กว้างอะไรได้นี่
อาบน้ำไว้ อาบน้ำ
มันบ่ต่ำอันนี้ฮะ มันจะไปต่ำอันนี้นะ
ไหนบ่นี่ได้อยู่บ่
บ่จำแล้ว
มันบ่ต่ำบ่ต่ำ
บ่ต่ำบ่
อืม
จำละ
ได้ยินแม่เพิ่นว่าอยากต่ำนิดนึงเพิ่นว่า
พอดีกับสังกะสีเนาะ
บ่ต่ำบ่ต่ำ
ผู้ดีเลยบ่ต่ำบ่
แม่น
โอ้ถ่วมหัวเลยบ่ดีก็นั่นเนาะ
เอาแม่นเด้เจ้าวัดไสคานตัวนี้ อยู่ในพุ่น พ้นก็ได้
เออก็โอเคอยู่เนาะ
มันเป็นทรงหมาแงนแบบนี้เฮ้ย
ทรงมาเงียนทรงโมเดิร์นน่ะบ่
แม่น
โอ้ระวังพลาดล้มเด้นี่ คอกระปุก พ่อลุงเพิ่นเจาะเรียบร้อยโอ้
เพราะว่าหัวสวนเขาสิ เดี๋ยวเอาดินบล็อกกอขึ้นอีกบ่หรือว่านี่แหละกอ กอแป้งขึ้น น้อยหนึ่งบ่
บ่แล้วก็อัน
ตั้งจานไว้บ่
แม่น
ตั้งจานมัน บ่วิดกับตัวนะ ห้องมัน ต้องได้กอขึ้นยองขึ้นดินบล็อก
หัวส้วมนี่ อืมเป็นจั่งใดเนาะ
บ่ยาก
แต่ถามถามประวัติเพิ่นออกไอเดียบ่ผู้เพิ่นนั่น มีความรู้ ประวัติมานี่ อันนี้นี่เทนะบ่นี่นะคัดนะบ่นี่
เทแล้วเทแล้วยังเหลือแต่คัด
มันนั่นเลยมันสิพัดนาน
คัดให้มันเกลี้ยงหน่อยนึงเกลี้ยงแล้วให้มันสาบ
เฮ้ยแล้ว
โอ้
เฮ้ยแล้ว
จักชอบนี่เทนี่
ปูน ปูน
สองสอบ
สามสอบไปแล้ว
สองสอบปลายสามสอบ
โอ้หนาเติบเลยนี่
เออสาม
ยกห้าเส้นไปแล้ว สี่เส้นห้าเส้นไปละ
ปูนเลย
อ๋อเทหนา
ว่าสินั่นสิพัดหนาว่า ผลมาว่าหายเขาถมคือเก่า
อ่า
นี่บัดแล้วก็เขาก็ไว้เททั้งหน้ามันออกมาฮะทั้งข้างเนาะพอแพทย์กันเพื่อนเนาะ
แม่น แม่นแม่นเททั้งหน้าออกไปอีกแล้วกันเพื่อน คิดพลาด กี่ว่าพอลุงสิอวยหน้าไปทางน้ำสาด
ได้แล้วจำนี้พอน้องแพทย์
โอเคอยู่เนาะ
อื
เดี๋ยวโอเคก็โอเคได้ได้ละ
เพราะว่าอยากให้อยากให้ตัวนั้นอยากอยาก
ขอโทษแล้วก็ว่าเออเออได้อยู่ว่ะจ้ะ
อยากให้ตัวนั้นมันอยู่ข้างหลังก็จะได้
อ่าอ่าอ่าเข้าใจอยู่
พอน้องแพทย์ เนาะลุงเนาะ อยากให้ตัวอ้างมันนะอยู่ทางหลังอยู่ทางข้างมันกับเบิ่งบ่งามปานใด
โอ้แม่นบ่พอลิ
บังบัง
อืม
มันบังแน่แม่นบ่
มันบัง
แม่น
บังไว้เอา
โอ้เนาะ
แล้วเขาก็เอาผัก ผักอาเลิศมาปลูกถั่วเบิด
เอาเลิศบ่พนังเลิศ
แม่น
นั่งเลยปลูกไป
อ่ะพี่น้องเนาะสบายดีพายุถล่มแล้วบัดฝนเช้าแล้วแดดบาดนี่โอ้ย
เอา ใน
เช้าแดด
ลักหัวลักหัวนี่ทางใหญ่มาละ แต่ก็ยังบ่แล้วดอกพี่น้องเลยเนาะ
อืม เราว่าเราบ่สบายไอ้เทิดมื้อนี้เราพักผ่อนก่อนเรากินยาแล้วแล้วนอน ให้เรากินยาแล้วนอนยาก็ซื้อมาให้บักหลายๆมื้อน่ะเนาะ
นอนพักผ่อนกินหืดกินยาเออก็นั่นอยู่
ต่อก็เซ็นเอาเนาะ ต่อเอาบ่คือสัตว์
เส้นตัวใด
ได้ได้คือกัน
ต่อเนาะ สองตัวใส่ข้างขาง
อืม ได้ได้พี่น้องเอ้ยนี่ เพราะว่าต้องใส่อีกข้างนี้อีก
ตัวหนึ่ง เอาหนึ่ง
ทั้งกะสีเหลือจะจะเหลือจักแผ่นเนาะว่าสิไว้ให้เธอเห็นทางลิ้นนะนะก่อนจะให้มันเหลือ เพราะว่ามันถึกดินเพิ่นมันก็บ่คักเด้
นี่ผมเฮาเฮาบ่ทันแล้วเด้บ่ฮู้ว่ามันเดือบ่เดือได้บ่นี่
แล้วแล้ว อันตัวแปดพุทธนะบ่ต้องแพทย์
ตัวนั้นนี่ใส่ใส่จากอันนั้นเซนน่ะบ่บ่รู้สองน่ะบ่ นี่สองอันบ่
พอทั้งลุมก็ใส่แป้นแล้วเด้บ่ต้องแพทย์ตอกใส่แป้นเลย
แป้นตัวใดนี่บ่
มา
แก้ขาว
โอ้
เราหยิบใส่แป้นเลย
ก็นึกว่าสิเอาแป้นออกนะ ใส่แป้นข้างเลยเนาะ
เป็นของรวด
มันจังแน่นเนาะ โอ้ก็ได้นะ
แล้วเขาจึงเทออกมา ให้มัน
พายุเข้าโอ้
พายุถล่มบ่
พายุถล่มบ้านสบาย
แป๊บเดียวก็แล้วดอกบาน
เออมันนั่นแดดออกมาอีกเนาะ
ตะปูอันนี้พ่อบ่บ่ลุงตะปูหมวก พออยู่บ่ โอ้ไกลอยู่แต่มัน โอ้ยังหลายอยู่เนาะ
โอ้บ่ต่ำบ่ต่ำพอน้องแพทย์บ่ต่ำเด้อ
บ่ต่ำบ่
ฮะ
อ่าบ่ต่ำก็ได้แล้วพอดี
ห้องน้ำข่อยก็ยังทำนี้ฮะ
นี่พี่น้อง
กว้างนะเรื่องกว้างนะกว้างยอมรับว่ากว้าง
โอเคอยู่ความกว้างความหยังนี่ได้เบาดีเอ้ย
ห้องน้ำเพื่อใช้ใช้ทำนี้เนาะ
แม่น
ถ้าเขาใช้เป็นบล็อกนี่มันเบิดหลายไดห้องน้ำตู้แก้วแห้งน้อยกว่านี้จะว่าเบิดบล็อกเท่าไหร่สองร้อย
สองร้อยไป
สี่สิบ
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยห้าสิบพอ เพื่อก่อนั่นนี่มัน
สำนี่ก็โอเคแล้วค่อยว่าเบาดีเอ้ยแม้ว่า
พอดีงามพอดีงาม พอดีงามแหละ
แม่นก็สมมุติว่าส่ำนี้อาจจะเบิ่งพฤติกรรมหรือว่าสาวใบอิหยังไปก่อนหั้นนะเบาหลี
ชำนี่นะเขารักษาได้หรือบ่นะเขาเบิ่งอีกทีซะ
แม่นถ้าเพิ่นรักษารักหยังไว้เอออยากได้อยากอันนั้นอีหลีนี่ก็แล้วค่อยว่าใหม่แม่เพิ่นว่า อาจสิได้ห้องน้ำดินหรือว่าอาจสิได้เรือนชานดินนี่ก็เป็นไปได้ เพิ่นต้องเบิ่งพิจารณาไปเบิ่งอีกก่อนหั้นนะตอนนี้แม่เพิ่นยังให้ อ่าอยู่ไปก่อนพักเซาไปก่อน
ชำนี่ก็รูลาแล้วเนาะลุง
เบิ่งสถานการณ์ไปก่อนหั้นนะ
คนเฮาเอาลูกเอาผัวใหม่นี่เพื่อจะได้ชำนี่มันบ่ง่ายเด้อ
ตั้งตนตั้งโตใหม่ก็จำนี้แล้ว
โอ้ยยากได้เบานี่เอ้ยเราเริ่มจากศูนย์ใหม่นี่
ชุมเฮาบ่ได้มี
ทำนี่ถือว่าดีสุด
บ่ได้มีได้ชุมเฮาเนาะไปหาเงินอยู่กรุงเทพจนหน้าดำหน้าแหล่ได้
แม่น โอ้พูดแหละตะกี้ก็ได้ พี่น้องเอ้ย
แดดละได้พอน้องแพทย์ได้ฝนตกกินนี่
แดดแดดแดด
อ่าทีเดียว
ฝนตกแดดได้พายุเข้าแดดแดด พายุไปตามมวลมวลเมฆมวลอันนี้เนาะปะลุงเนาะ
แต่เจ้าที่เล่าเรื่องเบาสิงบ่ได้นี่ ใช้ไผเอาเอ็มร้อยมานะ
กำลังใจแล้วกา
บ่บอส
ฮะบ่บอสบ่เอาเอ็มร้อยมาชุมหมูกิน
แม่นแม่นแม่น พอลูกแพทย์ซื้อ
โอ้ย เป็นไปได้จังได ลูกแพทย์ เจ้าชื่อเอ็มร้อยบ่นี่นี่
แปลกแห้งมาดีเนาะอ๋อ นั่นยากทางนั้นก็ได้
ลงมาลงมาที่ปั่นกินนี่
กินแล้วแน่
ไปกับต้มไปบ่ายก็เด้อไอ้คำไพ่แล้วกินเบิดปลาแล้ว
เอาเอ็มร้อยยังขวดเดียว
เอากินข้าวต้มนี่
โอ้ย
บุละครึ่งเด้อจ้ะ
ลองกินด้วยข้าวต้มเมียก่อนเห็นนะ
สลายมันก็ต้มมาหิวข้าว
อุ้ยเสียงพระดัง
ลายแล้วกินเบิดละ
ถ้าเจ้ากินแล้วบ่เอ็มร้อยนะ เหลือแต่ไม่ใบบ่นี่ ข่อยก็ไม่ใบเนาะ
ก็แบ่งให้บ่สิงมาแกกินกับลูกไพ่ในว่าเจ้าบ่ลุกเลยเนาะ
ค่อยๆกินก้อนเด้อใบ
คนบ่ลุกป้าน้ำช้อนบ่เห็นได้
กินคนละครึ่งเนาะ กินคนละครึ่ง
เด้อ
ค่อยกินก้อนเด้อ
บ่ว่ากันได้
เด้อ
กินคนละครึ่ง เดี๋ยวนี้ฮะ
อืม
อันนี้เราลุกได้ละ นี่เราใส่เสื้อค่อยอุ่นแห้งดีป่ะ
อืม อืม
อืม
คนละครึ่งกินลายจังหน่อยกินเลยเนาะ
อุ่นบ่สบาย
ไว้พามัน
ยังอยู่
เอาไว้
มาตอนไหมสครับเจ้าดูลูกปากนะ
นี่ อันนี้นะอาการเราคือคือขึ้นลงๆไปนี่แหละว่าบอสเอ้ยวันชิน
แม่นบ่
แต่ว่าเฮาสิบ่ปิดบัง เอฟ ซี ได้
บ่ปิดบังทุกเรื่องดอก
เพราะว่าเฮาเปิดเผยโลดว่า เราเฮ็ดหยังแน่เราอาการเป็นจังไดเฮาต้องเล่าเพราะด้วยความจริงใจ เห็นเราเฮ็ดนั่นนี่เฮ็ดนั่นนี่แต่เฮาบ่ถ่ายนะมันเป็นการปิดบัง เอฟ ซี แล้วเฮาบ่เฮ็ดแบบน่ะเนาะ บ่น้อง
แม่น คันว่าเขาถ่ายต้องถ่ายเอาแบบตัวจริงเลยเขาบ่ปิดบัง
แต่ว่า การเราเปิดอืมอีโมเมะนี่เฮาบ่ถ่าย
แม่นญาติญาติ เอฟ ซี เพิ่นเห็นตัวนะมัน
อายะเจียอีก
ของเราตัวนั้นน่ะเนาะ
ได้ข้าวต้มลายบ่อยู่วัดนะ
ถ้าลงไปเอามือเช้าเนี่ยได้หน่อยหนึ่ง
เออ
อ้าวมีอยู่ขนมเขาจะกินกับข้าวก่อน กินขนมกับข้าวก่อน
พอข้าวต้มมากับ
นี่ขนม
สิ่งมาฮอดให้กับไผพื้นแล้วหิวแล้วบ่ลุกกินนี่เนาะ
ก็คืออันหนึง อันอันหนึ่งกับครึ่งอันที่สอง
ทิ่มบ่
บ่แล้ว
เอาไปใช้ค่ะ
จะไปทิ่มได้
อยากกันแล้วรถเพิ่นก็อยากนำคือกัน
เดี๋ยวป้อนเพิ่น
แม่
น่าเอื้อยไป
เอาขนม
เป็นผู้เพิ่น
เออ
เป็นผู้อยากนำมาแล้วจ้างกันไปแล้วข่อยก็บ่ได้ถาม
นี่เรากินข้าวละพี่น้อง
ห้องไอ้เถิดกินข้าวแน่ไอ้เถิดอยาก
เอ้ยใบเป็นปกติแล้วเดี๋ยวนี้
เอ้าแม่จะบอก
วันชินเลยธรรมดาแล้ว
การเรากลับมาแล้ว
สบาย
พอลูกแพทย์เอ้ย
โอ้กินข้าวบ่
เอาขนม
กินข้าวกับขนมเอิ้นพอน้องแฝดกินน้ำแน่
มาแล้ว
เป็นไงอาการไอ้เทิดนะเป็นไข้บ่
ผู้ใดกินเอ็มร้อยนะ
เอ้ยใบ
โอ้
เอ้าเพื่อเอาเอ็มร้อยให้สบายกิน
หน่อยเราก็กินเนาะก็กินครึ่งหนึงแล้วค่อยเรากินน้อยเดียวนึง
บ่ให้จะได้ละขอแล้วอยาก
เพราะว่าตอนนี้ข่อยบ่อยากให้กินปานใดหั้นนะเพราะว่า
จะต้องมันหนา มัน
ก็คือเรายังกินยาอยู่หั้นนะข่อยอยากมันดื้อต่อยา ข่อยบ่อยากให้กินปานใดบ่หลายปานใดบ่บ่ลิกินกินนี่
น้อยเดียวค่อยมีต้นแล้วเนาะ
ของค่อยเดี๋ยวนี้นะพอลูก
แล้วมาแล้วกินแล้วนั่นแหละ
บ่แม่นข่อยบ่เฮ็ดหยัง เพราะว่าเฮากำลังกินหืดกินยาข่อยย่านมันดื้อต่อยาเด้
ลายตาอันว่าว่าทายนี่แหละข่อย
พี่น้องเอ้ย
ย่อพอแพทย์
ปีนลงกับบักข้าง
บัง
บ่ว่าตั้งเทิงเป็นไดของเจ้าฮะ แม่นมันต่ำ
เจ้าให้คอยบ่
บ่แม่น
จุกให้คอย
ฮะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอยากกินหยังอะนะมันยัง โอ้
อ้าวถ้าพอแผดรอแท้นี่
ขอบใจ
รอแท้พอแผดทายพอแผดก็พอแล้ว
โดยโดยโดย
คนรอ
เอาแน่
แผดสามพี่น้อง
ฮะ
เอาคกเอาแน่
เอาครก
ได้ต
เอาครกอยู่ไสมื้อเช้านี่ไอ้คือได้ยินว่าผู้ใดโยนครกถิ่มนะ
ำเอา
อันโยนเฮ็ดหยังล่ะ
ยังมันดินอ่อน
ยังอยู่เนาะ
อ่ะ
บ่ไอ้ถามก่อนโยนเฮ็ดหยังกันน่ะ
เอาให้เอาให้
บ่ได้อยากใช้แบบนี้แล้วนี่นะฮะดีแล้วมันบ่แตกนะ อย่าโยนเด้อบัดนี้เด้อ
อยากพานหัวโคกทิมดิ
เจ้าอย่าโยนเด้อบัดนี้เด้อ
เลย
ถ้าเจ้าโยนนี่อ้ายบ่เข้ามาหาได้บัดนี้
เลย
ถ้าเจ้า
โอ้ย
ดื้อคืออันมื้อเช้านี่ฮะ
เลย
อืม อ่าได้แล้ว
เขาตำถั่ว
พอแพทย์สิบ่เข้ามาหาถ้าว่าดื้อคือมื้อเช้านี้
เหนื่อย
คันว่าเป็นคนฮู้บอกฟังแหละ
วันศีลวันศีลต้องเข้าใจได้พี่น้องเอ้ย
พอน้องแพทย์ซื้อแนวมาต้อดีบ่แม่นแต่เขามาหา
แม่น
แต่ว่าที่เฮาถ่ายลงไว้แล้วอันนั้นนี่จักหน่อยผู้ใหญ่เพิ่นถามว่าสิ่งของที่ซื้อมาให้ไปใช้
แล้วล่ะ
แล้วเฮาบ่อยาก
จัน บ่อยากปิดบังบ่
บ่อยากปิดบังเพิ่นมีแต่ว่าเฮาติดตามในเมื่อเพิ่นฮู้อยู่แล้วว่าจุดกำเนิดของนางใบเป็นแนวใด
อยากให้เพิ่นเอาผู้นำเนาะ
แม่นเบาดีว่าเรา
อ๋อ
เนาะ
เป็นแนวใดเราก็
โอ้
บอก เอฟ ซี นั่นแหละบอกผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
แม่น
เฮาสิปิดบังซุกเสื่องบ่ได้ได
มันเป็นการบ่ดีเนาะ
ก็แม่นอยู่แต่ว่าตอนนี้
แล้วไผแขวนถุงขนมไว้ใช่นะ
ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้โอกาส
ลาวลาวลาว
ห้อยขายบ่
แต่ก็ อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็ควรเตือนเราตัวใดเราเฮ็ดผิดเฮ็ดอันนั้นก็ได้
อืมเฮาตามใจแล้วให้เกี่ยวคนได้พ่อน้องแพทย์
แม่น
แนวใดเฮา
เอาบัดนี้ถ้าว่า
พบบอกแล้วบอกว่าเราไปนำได้พี่น้องเอ้ย
อันนั้นน่ะทีมงานสิบ่เข้ามาหาเจ้าได้สบายเอ้ยแต่เจ้าอันเฮ็ดคือมื้อเช้านี่น่ะเด้อ
เว้ ย
เจ้าอย่าเฮ็ดเด้อ
เอ้ย
รับปากอ้ายเด้อเด้อ
เลย
สัญญาแล้วบ่
เลย
อ้าวตำบักถั่วเองก็เป็นแล้วฮะ
ใส่หน่อยแซ่บหลาย
เก่งแล้วนะ
ใส่หลายแซ่บหน่อย
อยากให้บ่าวเทิดบัดทิ่มคกลงที่ดิน
อ่าเมื่อคืนนี่บ่จักว่ากวนว่าเทิดบ่ได้นอน
พ่อแพทย์ตัดหยังมาใส่
ไม่ใช่
บ่จัก
เว้ย
แม่นบ่
หุงข้าว
เจ้าหยอกเราบ่
บ่
ข้าวต้มข้าว
หุงข้าวเอาตัดมาใส่
เขาไม่ได้หยอกเรา
ถ้าใช่อย่างนั้นนะ
ตัดน้ำเพิ่นเลย
ยันว่าอัน เจ้าหยอกเรากวนเรานอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นแล้วเราหิวนอน
บ่
เราไปยืงบ่เมื่อคืนนี่ก้านบ่
บ่
บ่ได้ไป
เรานอน
โอ้นอนแต่คืนนี่
เลย
มื้อนี้ละเมื่อย
เราบ่สบาย
บ่สบายบ่ เออ
บอกว่าป้าไปหันเร็ว
ยังบ่ได้ถามเราเด้อพี่น้อง ตำลุกมาตำมาทั่วกินข้าว
เห็นแต่ป่ะ
เห็นแต่ อันอันปิดปากพอน้องเพชร
ฮะ ลองไปก็บ่ใส่ขากล้อง
ไม่ใช่แล้ว มันลำบาก
มาตั้ง
พี่น้อง
มีผักอีตู้ตำใส่นี่แซ่บนะ
เออตัวจักเสียงจังปยาลืมลืมอยู่
อ้าวสร้างว่าแท้
ไป ไปยี่ตามชัยอีตู่เนาะบ่เคยเห็นเด้
ตำ ตำใส่ตู้บ่เป็นได้
ตามใจโคกบ่
มักถั่ว
กินกับน่ะคืออยู่ไปเคยกินนะ
บ่ตำบักหุ่งนะครับอยู่ตำบักถั่ว
ป้าแต๋วเรามาให้กำลังใจเรียนผัวเราแหละพี่น้อง
พอแพทย์กินตำบักหุ่งกับผักอีตู่ไอ้วัด
ป้าแต๋วเรามาให้กำลังใจผัวเรา
อืม
สู้ๆเราอะเราลมพายุเขาเมื่อกี้นี่
เอ
เป็นห่วง้
ยเนาะพี่น้องเอ้ย
เหตุผลเนาะ
ถ้า ชาวใบนี่เรา ดีขึ้น แบบนี้เราก็อยากให้ผัวเราอยู่น้ำตลอดนะนะแต่ว่าไอ้เธอต้องทำมาหากินเด้บางเทื่อนะ
ไอ้เถิด
ปลุกผัวกินข้าวเลยเด้
ไอ้เถิด ไอ้เถิด กินข้าว
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
อ๋อ
ควง
คือในนั้นนะ
เมียห้องกินข้าวไป
มีห้องเขาทื่นไปนั่นเลยบอกว่าเถิด
เมียห้องกินข้าว
เห็นแบบนี้เห็นแบบนี้สภาพแบบนี้
ตัวเมีย
เบิดความบรรยายพี่น้อง
อืม
อืม
เอาน้ำตาจะออกได้แบบนี้
น้ำตานั่นเลยข่อยแบบนี้ฮะ ให้บ่โอทายเอากล้องข่อยกับพ่อเนาะบ่เนาะ
ข่อยบ่ปากข่อย
เนี่ยบ่โอจะเห็นสภาพเป็น
โอ้ สลดใจแท้ พี่น้องเอ้ย
อ่ะ บ่าวลีสิถ่ายต่อบ่ได้แล้วเด้อ บ่าวลีสิไปรีแล้ว
เข้าใจบ่
สบาย
เสาแห้งก่อนมาเห็นแบบนี้มาเห็นสบายแล้วใจข่อย ป้าแต๋วต้องถามป้าแต๋วเลยฮะเป็นจะได้ป้าแต๋วสบายดี
สบายดี
โดย มาให้กำลังใจผู้ลุงบ่ แน่เอา
นี่เราเป็นเนาะ
ทำมาทั่วแล้ว มาห้องครัวมากินข้าว
ตำบักทั่วแล้วเราเอิ้นผัวมากินข้าวผัวพัด นั่นล่ะเบาลี่สงสัยว่าสาวใบไอ้ไอ้เธอนี่กลับคืนไปเฮ็ดแนวเก่าหั่นนะ แล้วโมโหใส่เมียบัดนี้ ตนด้วยใบอีตนเรื่องอีตนนะจักอีตนชีอีตนไผดี
กินนะแม่ กินน้ำมันแน่ ยังย่านบ่ได้กินกินน้ำมันแน่กินน้ำมันแน่เห็ดนั่นน่ะ ทำพร้อมกันแหละ
อยู่กันได้เนาะ
บ่กินกับบ่เฮ็ดอันลาวคือกินนี่
แม่
แฮงก็ลาว
อย่าเห็ดแนวนั้นเด้อ
เสียใจจนไห้
เราบ่กินน้ำเลยอย่าเสียเจ้าเองกันอย่าให้
เข้าเข้ากัน
เราก็เลยมันนั่นอุ้มใจแล้วปัญหา มาเห็นสภาพแบบนี้เนาะ
สองคนเครียดกัน
โอ้ เบิด เบิดที่พึ่งแล้วต่อไปกันเป็นแน่นี่ มาเห็นดาวโหลด
ไปละ
บ่จักได้ว่าน้ำ
เราเป็นหยังบ่จัก
ผัวก็หยอกบ่หยอกคือแต่เก่าแหละหยอกหยอกแห้งบ่ด้วยนะ
หยอกหยอกลายเทื่อหยอกคมแห้ง
ตำบักถั่วแล้วบัดเอิ้นกินข้าว กินข้าวแล้วบัด
อาจจะเป็นวิถีชีวิตของเขาแต่ว่าเฮาหากะเห็น
เห็นครั้งแรก
อันนี้แน่
เนาะ
ตีนแบบไปคือ เมียแน่พี่น้องเลยเนาะ คือเห็นนั่นละ
ตีนทื่นตีนทื่น
ตีนขึ้น
พอน้องแพทย์เลย
ตีนขึ้นก็ว่าได้ละพี่น้องเอ้ย
อันโตตีทื่อนั่นบ้าก็ไพ่ตัดออกพี่น้องบ่เอา มันนั่นโพดมันบ่เหมาะสมปานใด ญาติ เอฟ ซี เพิ่นว่าให้พี่น้อง
เสียใจ
อันนั้นล่ะมันช็อต
มัน
ออมไผ
มันให้แห้งให้แห้งโพด
บ่บ่ได้แห้งเราเฮ็ดบ่ได้แห้งปานใด
บ่ลิดพี่น้องเอ้ยทื่อบ่ลิด ตัก ปัดมันนักมวย บ่โอเห็นแบบนี้เป็นจังไดบ่โอ
บ่รู้ใจไปดูบ่ได้
เจ้ายืนดูบ่ได้ยันน้ำตาจะย่อยบ่ค่อยบ่ อยู่โตนบ่
เออก็ห้ามเขาจับแขนยังได้อย่า
อืม ผัวจะให้เมียนอนเหตุผลนี้บัดฮะ
เห็นนี่
สาเหตุ
มันเสียหาย
เหตุคืออดทน
เด้อพี่น้องเนาะจังไดก็อยู่ดีไม่แห้งเด้อ
มีเหตุมีผลไปมัน
จะให้จะให้ตรงนี้
จะได้กับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสิมีเด้อพี่น้องบัดสุขุสุคน
เพิ่นชื่อให้บ่ยังจะผ้าแลมหลังเจ้าอีกบ่
เนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเราเครียดเมียเราเฮ็ดอันนี้เด้
แต่พ่อเถอะ
บ่ต้องไปเว้านะ
น่ะ
ให้เข้าใจเราเป็นแบบนี้เนาะ
เครียดเมียเราถูกอันนี้
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เนาะ
จักสิว่าจั่งใด
ต่อไปนี่ก็
แต่ว่าอาการเราก็กำลัง
ใส่ใจ
อืม
สิ
อยู่แล้ว
อยู่แต่ว่า เราตามหาเจ้าแล้วว่ามื้อเช้านี่
ทางเบาอลินั่น จักสิทายจังได๋แหล้ว
ตามหาบ่เห็นเลยเราเลยอารมณ์เสียอาละวาด
เศร้าใจแล้วที่จริงฮักแพงกันอยู่แต่ว่า
เรากำลังอยากเข้าดีๆ แต่เปิดดูกินน้ำเราบ่กินบาด เนี่ยเราอิ่มแล้วเอาเถอะ
ตายแล้วปุ๊บน้ำกินเนาะ เธอจะให้เมียทุบ
ฮะ
อย่าเฮ็ดเด้อสบายเด้อบัดนี้เด้อ
ว่าได้ซักหัวหัวมันสบาย
อย่าไปถูกถ้วยถูกบ่วงเด้อนางเอ้ย
เพิ่นซื้อมาให้เนาะ
เออเพิ่นซื้อมาให้มันเสียหายของเขา
เขาถามแล้วพี่น้องเนาะหลังกล้องเขาก็ถามแล้วเรื่องถูกเกิดบ่วงว่าตามหาไอ้เทิดบ่เห็น
เพิ่นซื้อมาให้เจ้าได้ใส่บัดนี้มันแตกเจ้าได้ใส่บัดนี้
สบายแล้วก็บ่
เนาะ
มือละมือได้มันสิไปส่งกระเป๋านี่ไง
ควรให้ผัวไป หากินหาอยู่บ่เห็นหน้าแล้วทุบเครื่องของบ่ควรบันไดแม่
ได้มันสิไปส่งกระเป๋าไป
ก็แม่นอยู่ว่าบ่ได้คนปกติแต่ว่าอันนี้เราก็ยังบ่กลับมาปกติได้บ่ว่าได้ก็ให้
กระเป๋าเขาบักกี้บักป้องละวันนี้ ไม่ได้ไม่ใช่สิไปส่ง
อันนั้นแหละจังว่านะให้บอก
เข้าใจเราอีกส่วนหนึ่ง เพราะว่าจุดกำเนิดของเรามาแบบใดเราก็รู้อยู่เด้
สอนเอา เข้าใจแล้วอยู่ดอกไอ้เทิดก็ได้แล้วอยากให้ก็ได้
ความอดทนนะพ่อน้องแฝดความ
จะลงทนบ่ได้เนาะ
แมน
ความอดทนคนมีขีดจำกัดเนาะลุงเนาะ
มันหลายที่หลายเทื่อนนะ
แม่น
คือว่าแหล้ว
ห้ามเมียก็บ่กินดอกตัวนี้ก็
คนมีขีดจำกัด
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวลีสิขอตัวก่อนฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าพี่น้องเนาะ
มันก็ต้องบอกชาวใบคนอื่นน้ำ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ในใดมันบ่ควร